หมุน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  หมุนครับหมุนตรงไหนแห้งใส่น้ำมัน โอ้สีสวยเลย ใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไปให้มันเต็มเลย
เออนะครูบอกให้มันเต็ม
ไส้ใส่ได้เลยนะไส้ใส่เลย ของเรามีทั้งลูกชิ้นแล้วก็มีทั้งมาม่ามีทั้งขนมนะครับวันนี้พิเศษเลยนะ
เหลืออันไม่ใส่ไส้ไว้สักสองอัน
ช่วยกันช่วยกันคนที่นั่งอยู่เฉยๆนะช่วยกัน ใส่น้ำมันลงไปใส่ทุกช่องเลยครับ แล้วก็รอกระทะร้อนนะแล้วก็ใส่แป้งลงไปแป้งก่อนที่เราจะนี่เราเช็คก่อน เพราะมันมีส่วนผสมของไข่
ใครเช็ค
ช่วยกันนะเดี๋ยวครูมาดูนะ ว่าไงว่าไงเป็นไหม มันเป็นยังไง
มันติดค่ะ
มันติดใช่ไหม แล้วก็งัดขึ้นมา โอ้สีสันสวยงาม
หัวหน่อยไหม
มีขนมด้วย
เหมือนขนมครกเลย มันเป็นตะกี้แป้งมาตรงนี้นะคะ เอานั่น
ช่วยกันนะช่วยกันนะใครไม่ช่วยไม่ให้คะแนนนะ ใส่ยังใส่ยังใส่แป้งยัง
ยังไม่ใส่แป้งครับ
ลองใส่ลองใส่สักช่องหนึ่งระวังน้ำมันกระเด็นนะครับ ลองใส่ดิเช็คก่อนนะแป้งเช็คก่อน
เช็คแล้วเช็คแล้ว เช็ค เฮ้ยเอามือออกก่อนดิเพื่อน
ระวังมันกระเด็นระวังมันกระเด็น เอาลงทุกช่องเลยครับลงทุกช่องเลย ไม่ต้องเต็มมากเพราะเราจะใส่ไส้แกะไส้หน่อยแกะไส้หน่อย แกะไส้นะครับใครว่างแกะไส้เร็วๆเนี่ย
ใส่
ไส้ขนมไส้มาม่าเนี่ย อะไรทำไมหกจังเลยเนี่ย ระวังน้ำมันกระเด็นใส่แป้งลงไปเร็วๆ
เร็วๆ
ใส่ไส้เลยครับใครว่างนี่ใส่ไส้ลงไปเลย
กูยืน อยากช่วยกันจัง เราก็รอบัตรการบ้านที่ไม่เคยทำ
รอพริกนะต้องได้คนละก้อนนะครับกี่คนนะ10เท่าไหร่10เท่าไหร่ผู้ชาย12หรือ13ให้ได้คนละก้อนเด้อ
อ๋อมันหลุดแกโอ้ลุงไปเลยแล้วตั้งใจ
ระวังน้ำมันกระเด็นก้อนไหนแห้งๆใส่น้ำมันลงไป อย่าใส่เยอะเลยนะมันกระเด็น ไหนดูหน่อยดูหน่อย สีสันเริ่มมาแล้ว
กูว่าพวกเราขายคำ ขายคำแทนขายคำเลยละกัน สายเหมือนโชว์ปลาโลมา อันนี้เราจะทำใส่น้ำมันเพิ่มเลยอันไหนล่ะอันไหนแล้วนะผู้ค้าทำไมมันเละ
มันเละป่ะ
กว่าจะได้ใส่แป้ง
รีบใส่แป้งเกินไป
น้ำมันหมดไปประมาณครึ่งถังน้องมันเลยร้อน
กลมยังกลมยัง
ครับยังครับโอ้ทำสาม
เฮ้ยอย่ามาซูนนะอย่ามาซูนเราขอโทษเรา
เหมือน เหมือนจะไหม้แล้วก้อนนั้น
ก้อนไหนครับน้ำมัน
ไอ้ก้อนยังไม่กลมเลยนะก้อนนั้นน่ะ
นี่บอกครับ นี่บอก ก่อนเบิ่งไง
ไอ้พวกที่ครึ่งหนึ่งอะเราใส่แป้งลงไปครับใส่ลงไปให้มันสมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์
นี่คือขนมครก
ของเรามันเหี่ยวเลย
เอาลงให้หน่อย
จากผิวจากก็เลยมา
โอเคสีสวยกรอบแน่นอนกรอบนอกนุ่มใน
กรอบไม่นอกนุ่มในอ๋ออันไหนแล้วเก๊กเม็ด ไม่นอกกรอบในเลยละกัน
ต้องลองชิมดูสักก้อนหนึ่งก็ได้เพราะว่าวันนี้เราผสมไข่นะครับเราต้องทำให้มันเกรียมกว่าห้องอื่นนะห้องอื่นเห็นได้ดูคลิปไหมของเขามันจะสีไม่เข้มขนาดนี้นะ
เอาทิชชู่มาลอง
ทิชชู่มาลองก่อนทิชชู่มาลองก่อนซับน้ำมันก่อนนะครับ
ซูของผู้ชายเป็นยังไงวะ
ผู้ชายบอกส่งตัวแทนไปดูนะ
ไปเบิ่งในไป
แป้งกันหน่อยครับ
กลมยังกลมยัง
ครับ
สีสวยสวย
ของผมคือขนมครกนะครับ
ขนมครก
ขนมครกมือสอง
ขนมครกมันไม่เป็นวงกลมนะขนมครกมันแค่ซีกเดียวนะ
ผมมีซีกเดียวนี้
เนี่ยไอเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เลยใส่ลงไปเข้าไป ใส่แป้งเข้าไปให้มันกลมๆเนี่ยนี่ก้อนนี้สวยแล้วเห็นไหมใกล้ก้อนนายเนี่ย
ธรรมดา
พยายามอย่าให้ไหม้นะ
มันเงียบๆนะครับปัจจุบันมัน
หมุนช่วยกันหมุนช่วยกัน
มีแต่คนอยากช่วยกันอ่ะ
ผู้หญิงมาดูของผู้ชายแล้วนะครับ
ไข่ไม่ผสมประกอบไง
อย่ามาซูนมือเราได้ไหมเพื่อน
สวยสวยครับ
ชีสบอลยังไหนเขาว่าแต่กูยูกิอยู่
ซีดบอลคือใด
กรอบนี่กรอบคือชีสบอลโอ้
หมุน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  หมุนครับหมุนตรงไหนแห้งใส่น้ำมัน โอ้สีสวยเลย
ของผู้หญิงของผู้หญิงสวยมากครับ
ของผู้หญิงก็สวยเหมือนกัน
กำลังแต่งให้อยู่
หมุนครับทุกคนหมุนหมุนหมุน
เขาเรียกว่าก้อนกุฎีทอด
ผู้หญิงว่าไงผู้หญิง โอ้ยมีทำเพิ่ม อันไหนเสร็จเรามาแต่งหน้าเลยนะครับแต่งแบบนี้เลย กล้องไม่โฟกัสแล้วโอ้ อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกิน อะไรอะไรใครแอบกิน ยังไม่ให้กินแต่งหน้าเร็วแต่งหน้าเร็ว
แต่งหน้าครับในมิกครับมีอีกไหมครับ
ไหนลิปสติกเอาลิปสติกเอาแป้งมาแต่งหน้า
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยเอาออกจากทิชชู่ก่อนดิ เอามาพักก่อนมาพักก่อนมาพักทิชชู่ก่อน
เต็มนิ้วเลย
ไปหน่อยเพื่อนไปหน่อยไปหน่อยนี่
โอ้โหสีสัน สวยงามครับ
กรอบจ้ะ
เฮ้ยอย่ามาใกล้กันมาไข่นกกระทา
อมทุกลูกเลย
ไข่เต่านะ
ได้
เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะ
อร่อยอยู่เหรอ ขมๆอ่ะ ข้างในมันสุกไหม
ไม่
มันเป็นยังไง
น้ำมันแตกพวกเลยค่ะ
แตกพวกเลยใช่ไหมมันแล้วแต่ก้อนนะ อ่ะเก็บช่วยกันครับเก็บช่วยกัน มองกล้องนะครับ